Really means to live life golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden.
โอ้ยไม่ออกทุกคน ผมยกโยเนียไม่ได้ว่ะเฟิร์นยกได้ไหม ไม่ได้ครับเฟิร์นก็ยกไม่ได้อะไม่เป็นไร เมื่อยกโยเนียไม่ได้ เราก็มาเป็นสไปเดอร์แมนแล้วกัน สวัสดีครับทุกคนผม GR13 แล้วก็วันนี้เราอยู่ใน mod Minecraft นะ เรามาเล่น Minecraft กันนะทุกคน วันนี้ ผมเนี่ยจะมาเป็นสไปเดอร์แมนนะครับ นี่ผมเตรียมชุดไว้แล้ว แล้วก็เตรียมเขาเรียกว่าเซรุ่มที่จะกลายร่างเป็นสไปเดอร์แมนเรียบร้อยเฟิร์นดูพี่จะฉีดยาก่อนนะ วัคซีนแก้โควิดทุยไม่ใช่นะมันคือเซรุ่มที่จะทำให้เราเนี่ยเป็นสไปเดอร์แมนนะ ฉีด เจ็บ ใครบอกมดกัด เอาแฟนพี่เจี๊ยเจ็บจังเลยครับ โอ้ ในที่สุด ก็ ฉีดเรียบร้อย ทุกคนแบบอาจจะงงไม่มีความเปลี่ยนแปลง อุ้ยสไปเดอร์แมนยกค้อนโยเนียได้ <laughs> พอฉีดยาปุ๊บยกค้อนโยเนียได้เลยนะทุกคน อุ้ยดูดิผมควงค้อนโยเนียก็ได้ทุกคน ว้าว โคตรเจ๋งไปเลยแม่เฟิร์นนี่อยากจะเล่น spinner นะโยเนียหรือ spinner ไม่รู้มองไม่ออกเลย ก็ดีนะก็ดีก็ดีถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ <laughs> โอเค ก็เก็บโยเนียไปก่อนนะสะพายไว้ด้านหลังนะทุกคนอาจจะไม่เห็นนะแต่ว่าโยเนียมันล่องหนได้ ก่อนอื่นเราเพิ่งฉีดยาไป ผมมี web shooter ด้วยแล้วก็มีชุดด้วยนะฮะก่อนจะใส่ชุดเราขออุ้ยทำให้ผมวิ่งไวมากทุกคนดูดิ โอ้โหโคตรเจ๋ง แล้วก็กระโดดสูงขึ้นนิดนึงมาเฟิร์น ว้าว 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 เจ๋งว่ะเจ๋งเจ๋งเจ๋ง แล้วก็ เรามาลองปีนดูดิฮะตอนแรกผมปีนไม่ได้ใช่ไหมแต่ผมจะเปิดความสามารถในการ ปีน ตึกให้ดูดีกว่าเอาตึกนี้กันน่าจะปีนง่ายกว่า เอาแล้วนะ ปีนดึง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 โอ้ปีนนี่ครับผมเป็นสไปเดอร์แมนโอ้โหดูดิตึกสูงแค่ไหนก็ปีนได้นะครับทุกคน โอเค โอ้โห ดูครับ ตอนนี้ผมมีความสามารถเหมือนแมงมุมเลยอ่ะคือสามารถ ปีนตึกสูงๆได้นะ กลัวตกจังเลยเฟิร์นอยู่ข้างล่างมั้ยเนี่ย หายไปไหนแล้วเพื่อนไม่รู้นะครับแต่ว่า ตอนนี้เราจะปีนขึ้นไปบนข้างบนอีก ทุกคนคอยดูแล้วกันผมจะปีนขึ้นไปบนตึกที่สูงที่สุดในนี้ ถึงแล้ว โอเคเราขึ้นมาบนตึกแล้วครับโดยความรวดเร็วโอ้ย ฟอนเป็นไปได้ยังไงเนี่ย ไอ้น้องหมานะฮะของผมเนี่ยมันปีนไวขึ้นมามันขึ้นมาไวกว่าผมอีกโอ้โหไม่ได้เลยเนี่ย อุ้ยมีตึกที่สูงกว่านี้อีกเหรอไม่เป็นไร แค่นี้ผมก็สูงแล้วถ้าสมมติว่าผมกระโดดลงไปเนี่ย ผมจะตายหรือเปล่านะทุกคน มาลองดูกัน เราควรใส่ชุดดีไหมเนี่ย <laughs> โอเคใส่ชุดก่อน เดี๋ยวเราจะกระโดดลงไปนะทุกคน วันนี้ผมเป็น Spider-Man Homecoming แล้วนะ ดูดิครับ เราสามารถปรับตาได้นะฮะเปิดตาปิดตาได้นะ โอเค let's go กระโดดลงไปข้างล่าง What โอ้โห โอ้โหเกือบตาย โอ้โห แป๊บนึง โอ้โห จุกเหมือนกันนะเนี่ยตกมาจากที่สูงกันทุกคน โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคือตัวอย่างของการกระโดดลงมา จาก ฟากฟ้านะ เดี๋ยวเราจะใส่ web shooter กันนะครับนี่ นะนี่คือเมื่อเราใส่ web shooter นะฮะก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะลองเล่น web shooter กันนะทุกคนกดตัว V นะฮะ เพื่อ ปรับโหมดเวฟได้นะ เป็นโหมด poof ใช่ปะ poof web นี่ครับยิงใหญ่ออกมาได้กด space bar แล้วฮะโอ้ โอ้ โอ้ตัดใหญ่โอเค ใช้ครั้งแรกทุกคน ใช้ครั้งแรก อีกรอบหนึ่งปึ๊บ ไปเลยวิว วิวว้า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 ว โอเคเราต้องตัดใยด้วยนะทุกคนผมยิงใยปุ๊บกระโดด แล้วก็ตัดใยแล้วก็ยิงใยแล้วก็ ไปแล้วก็ ยิงใยแล้วก็ตัดใยยิงใยแล้วก็ตัดใย โอเคเอ้ยเดี๋ยว เอ้ยเดี๋ยวตก ยังใช้ไม่คล่องใช้ไม่คล่องเลยทุกคนเดี๋ยวเราจะไต่ขึ้นไปนะฮะเดี๋ยวเราจะลองไต่ไปเขาเรียกอะไรอะ ตึกสูงๆดู ตอนนี้ผมอยู่ในโหมดแรกของ web shooter นะฮะเดี๋ยวไปเป็นแบบเป็นโหมดสวิงด้วย ว้าวโอ้โห เกือบตายทุกคน โอ้โหโคตรน่ากลัวเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว โอ้โห โหดมากหมายถึงว่าการยิงใยเนี่ยโหดมาก ปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บ ไปแล้ว ปึ๊บ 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 ไปอีกแล้วปึ๊บ ไปแล้วไปแล้ว โอเค ก็ทั้งยิงใยแล้วก็ทั้งไต่ไปนะทุกคน โอ้ย โอ้เกือบตาย ทีนี้เรามาลองอีกโหมดหนึ่งนะฮะ Input คือ การปล่อยใยไปจับชาวบ้านนะฮะดูดิ แน่ใจเหรอนี่ใย เหมือนน้ำอะไรสักอย่างนะทุกคน โอเค ก็ เดี๋ยวลองไปตึกที่มันสูงๆดูนะฮะ รอบนี้เราจะไปตึกที่สูงของจริงแล้วเดี๋ยวจบภารกิจนี้เดี๋ยวเราจะไปหาด็อกเตอร์สเตนกันนะทุกคน ไปเลย โอ้ย เสียวมาก แบบแรกก็คือเหมือนเรายิงใยแล้วก็มันพุ่งตัวไปครับแต่ว่านั่นแหละ ก็ใช้งานยากนิดนึงนะทุกคน โอเค ใช้งานยากจริงเล่นยากเล่นยากมาก ไปเลยโอ้โหดีดกลับด้วย ไป ยิงแบบนี้แล้วก็ไต่ไปง่ายกว่าเยอะ โอ้โหว่าเปิ้ลก็โหดมากเลยนี่ก็โหดเกินหมาผมเนี่ยเก่งกว่าผมอีก ดูครับทุกคนผมขึ้นมาแบบตึกที่สูงที่สุดในเมืองนี้แล้วนะ โอ้โห โอ้โหดูครับ เดี๋ยวเราลงไปลงไปลงไปไปโอ้โห ผาดโผนมากผาดโผนเกิน ผาดโผนเกินไป ไปหาด็อกเตอร์สเตนดีกว่าเฟิร์น let's go ตื่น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  โหนไปแม่งเลย ใยหมด <laughs> ทุกคนใยผมหมด ลื่นมาก โอเค ไป อาจจะมืดหน่อยนะ เพราะว่ามันมืดแล้วนะทุกคน ผมก็กำลัง มา stadium นะฮะ เพื่อที่จะขึ้นมา โอเค ลงมาอย่างสวยงาม เอา แล้วนั้นด็อกเตอร์ไว้ตรงนี้ไม่ใช่เหรอไม่ตายสิ เราเปลี่ยนชุดก่อนนะทุกคน โอเค อันนี้คือแบบชุดที่เรา craft มานะฮะ ชุดใหม่เรามี web wing ด้วยนะทุกคน โคตรเจ๋งอะ โอเค ไหนอะด็อกเตอร์อยู่ไหนอะ ให้ผมรอโอเค รอก่อนก็ได้ โอ้โห ดูครับ มีเปลี่ยนเป็นโหมดอื่นด้วยนะฮะ taser ใหญ่เลเซอร์ก็มี เวฟ ยิงแล้วแตกตัวก็มี แตกเป็นเขาเรียกอะไรแตกเป็นเหมือนกับ เศษแมงมุมเลยพวกนี้นะ ไหนอะด็อกเตอร์หายไปไหนแล้ว
Later.
เฮ้ยด็อกเตอร์มาแล้ว สวัสดีครับด็อกเตอร์
หวัดดีไอ้หนุ่มน้อย เอาล่ะ ฉันมีโจทย์ให้นาย นายกำจัดเหล่าพวก monster ได้ นายก็เอาชุดไปเลย
เฮ้ยจริงเหรอเฮ้ยผมอยากได้ชุดมากโอเค
เอาล่ะ ฉันจะเรียกแล้วนะ 3 2 1
เฮ้ย Spider Sense ทำงานแล้วมาแล้วว้าว ว้าวด็อกเตอร์หายไปไหนแล้วไม่รู้แต่ว่าตอนนี้ขอสู้ก่อนเอ้ยลบโอ้โหวอฟเฟิลกัดแล้วโว้ววอฟเฟิลสู้ก่อนเลยเหรอเอา ทีเดียว ทีเดียวเลยตูดโอเค Spider Sense ผมทำงานแล้วมันบอกว่าเจ้าตัวเนี้ยโหดมาก เราก็เปิดใช้งานทุกโหมดแล้วก็ นี่แน่ เอา ทำอะไรมันไม่ได้หรอโอเคโอเคหมัดหมัด อุ้ยอุ้ยอุ้ยบิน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 วู้ฮู้วู้วู้วู้ความสามารถใหม่นะทุกคน โอเค มันอยู่นู่น taser แล้วกัน บินอยู่แล้วก็ยิง เป็นไงช็อตแตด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 โอ๊ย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 ทุกคนทุกคนผมโดนลุม นี่แน่ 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 นี่แน่ติด slow ไปดิทุกคนนี่แน่ติด slow ไปดิ นี่แน่ ติด slow ไปดิ แล้วก็นี่แน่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  นี่แน่ ยิงมันเข้าไหมเนี่ย ยิงแล้วแตกตัวนะทุกคน โอเค เราต้องเป็น taser แล้วกันนี่ยิงเลเซอร์ออกไปจากใยนะฮะ เรียบร้อยแตก เอาไปกินวิววิวนี่ใยเลเซอร์ของฉัน โอ้ย นี่แน่ใยเลเซอร์ของฉัน โดนไป2ตัว ตอนนี้มันกำลังเจ็บปวดโดยใยเลเซอร์ของผมอยู่นะ โอเคแวะกินเนื้อแป๊บนึง อ้าว sorry นี่แน่โชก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  ปล่อยใยเลเซอร์ไปประมาณ3-4 ใย นี่แน่ เราจะเล่นลูกน้องแกด้วยนี่แน่ทุกคนเลยโดนใยเลเซอร์เข้าไปดิเอ้ยมันตายไปแล้วครับทุกคน นี่แน่ปล่อยใยเลเซอร์อย่างกับจุงหมาเดิน <laughs> จุงหมาเดินทุกคนผมกำลังโอ้ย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 กำลังจูงหมาเดินอยู่เลยอ้าวอ้าวขอโทษขอโทษอ้า อ้าอ้าซอมบี้ ซอมบี้ยักษ์นี่แน่นี่แน่ skill จูงหมาเดินจูงหมาเดินจูงหมาเดิน จูงหมาเดิน ใครโดน skill จูงหมาเดินก็จะแบบโดนใยผมติดเหนียวหนืดนะเหนียวหนืด จนกว่าจะตาย โอเค skill จูงหมาเดินอ้าว หลบอ้าว อ้าวโอเคมันตายหมดแล้วเก็บใยก่อนแล้วก็บินหนี แล้วก็ตีแน่เหลือบอสใช่ไหมเหลือบอสใช่ไหม ตายยัง ยังไม่ตายครับกินเนื้อแวะก่อน แวะกินเนื้อก่อน นี่แน่ยิงใยเลเซอร์ใยเลเซอร์ใยเลเซอร์ skill จูงหมาเดินอาจารย์เจ้าวิ่ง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  อ้าวอ้าววิ่งไปรอบๆบูส ตายใช่ไหม ในที่สุดมันก็ตายแล้วครับทุกคนผมแก้แค้นให้เฟิร์นได้แล้วโอ้โหขอบคุณไลค์จากทุกคนนะมันทำให้ผมเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นเลยเนี่ยได้ไลค์แล้วแบบ สู้กับซอมบี้ชนะเลยครับทุกคนแต่ว่าด็อกเตอร์สเตนหายไปไหนแล้วไม่รู้เลย ก็ประมาณนี้แล้วกันนะขอบคุณทุกคนมากเลยที่เข้ามารับชมนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็จะได้มีคลิปดีๆเจ๋งๆแบบนี้มาให้ดูเรื่อยๆนะครับอย่าลืมนะอย่าหายไปไหนนะครับเจอกันกับผมGR13 ลาไปก่อนครับ